สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็สุขใจที่สุดครับเมื่อเดินทางมาทางใต้วันนี้อยู่ที่บ้านกมสามสิบเก้าตำบลไอเยเวง อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับมาทางใต้อย่างนี้แล้วมีผู้ปลูกทุเรียนที่เรียกกันว่าประสบความสำเร็จจากการใช้คู่หูมหัศจรรย์และที่สำคัญครับเมื่อก่อนนั้นเขาปลูกต้นทุเรียนนะครับพันหมอนทองมากมายเลยนะครับไม่น้อยกว่าสองร้อยต้นทีเดียวนะครับจากนั้นก็เกิดปัญหาว่าต้นโทรมนะครับแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตตามเป้าหมายแต่เมื่อเจอคู่หูมหัศจรรย์นั้นพลิกชีวิตครับจากสามร้อยกว่ากิโลนะครับกลายเป็นเป็นตันๆถึง สองพัน กว่ากิโลด้วยซ้ำไปที่คาดหวังไว้ปีนี้เรียกว่าหัวใจพองโตภรรยาของเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับซึ่งรู้จักกันดีว่าสวนครูจุกตื่นเต้นแล้วก็เรียกว่า ขวัญของท่านนั้นจากการที่หายไปขวัญกลับมาแล้วมีความสุขกับการใช้ผลิตภัณฑ์วันนี้มารู้จักกับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับหมอนทองมูซันคิงและพวงมณีนะครับที่แห่งนี้พร้อมกันเลยกับครูจุกครับสวัสดีครับครูจุกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครูจุกมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
วิชัยอรชรครับ
โอ้ผมขออนุญาตเรียกว่าครูจุกนี่ถูกต้องไหมครับ
อ่าถูกต้องครับถูกต้อง
ในอดีตนั้นครูจุกได้ทำหน้าที่เป็นอะไรครับ
เป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียน โรงเรียนบ้านจุโบเนี่ยฮะ
อ๋อที่นี่เลยนะครับ
ครับครับไกลๆเนี่ย
โอ้ก็หลังจากเกษียณมากี่ปีแล้วครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วนะครับ
ครับครับครับ
ครูจุกได้มาทำสวนทุเรียนที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าทำไมคิดถึงทำสวนทุเรียนครับ
เพราะว่าพอเกษียณแล้วไม่รู้ ไม่รู้จะทำอะไรเพราะมันมีที่ดินอยู่แล้ว
อ๋อนี่ที่ดินของครูจุกอยู่ตรงนี้เลย
อ่าที่ดินเป็นที่ดินมรดกครับ
มรดกนะครับ
ที่ดินมรดกครับ
และตอนแรกอะคิดจะปลูกทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับ
หมอนทอง
ครับ
ตอนเนี้ยที่นี่ปลูกหมอนทองเราอายุกี่ปีครับหมอนทอง
อายุเข้าเจ็ดปีนี่แหละครับ
เข้าเจ็ดปีนะครับ
ครับครับ
แล้วมีทุเรียนหมอนทองกี่ต้นครับ
ก็ประมาณสองร้อยนิดๆนะฮะ
สองร้อยนิดๆแล้วมีสายพันธุ์อื่นไหมครับ
ครับครับ มีมีสายพันธุ์อื่นครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหมอนทองมันตาย
อ๋อหมอนทองมันตาย
<laughs> หมอนทองตาย
แล้วเอาอะไรมาปลูกครับตอนนั้น
เอามูซังคิงเอาพวงมณีอะไรมาปลูกฮะ
อ๋อ
ก็ปลูกเพิ่มขึ้น
ก็หมายความว่ามันตายด้วยสาเหตุอะไร ครูจุกทราบไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็เห็นแต่ว่ามันโคนเน่ารากเน่าโคนเน่าต้นเน่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วใบเหลืองลงมา
อันนี้หมายความว่ามันเริ่มเน่าตั้งแต่เราปลูกเลยหรือยังไงครับ
ไม่ฮะปลูกสักปีสองปีก็เริ่มมาเรื่อยเริ่ม มากขึ้นเรื่อย
ปัจจุบันนี้หมอนทองเหลือกี่ต้นครับ
ปัจจุบันหมอนทองเหลือประมาณสักร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบต้นประมาณนั้น
ร้อยแปดสิบเก้าสิบต้นนะครับ
ครับครับ
ตรงนี้ครับอายุเจ็ดปีเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะนะครับก่อนที่เรายังไม่เจอคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย ตอนนั้นน่ะไอ้ต้นร้อยเก้าสิบกว่าต้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ใบมันเหลือง
ใบมะเหลือง
โคใบมันเหลืองโคนเน่าแล้วก็
ครับ
ต้นเป็นแผลหมด
อ๋อ
น้ำน้ำเยิ้มอะไรแบบนั้นนะ
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่าต้นเป็นแผลโคนเน่านะครับ
ครับ
แล้วลักษณะของเอ่อมันมีผลผลิตอะไรไหมครับที่ออกมาอายุทุเรียนประมาณ หกเจ็ด ปีนี้ก็น่าจะมีผลผลิตแล้วถูกไหมครับ
มีครับ มีแต่ว่ามันมันไม่ได้มีทุกต้นมันมีแบบปะปลายอะ
รวมๆกันได้สักกี่โลครับในแต่ละในตอนอายุครั้งแรกที่มันมีนะครับ
อ่าอ่าอ่า สามสี่ร้อยกิโล
สามสี่ร้อยกิโล
ครับครับ
ก็เมื่อตอนเขาอายุหกปีนั้นสามร้อยสี่ร้อยกิโลเอง
ครับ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 
ก็ถือว่ามันออกรุ่นแรกๆเลย
รุ่นแรกๆเลย
รุ่นแรกๆเอาล่ะครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รับความก้าวหน้า เราจะมาเจาะลึกกันว่า ครูจุก เมื่อประสบปัญหามากมายก่ายกองเลยถูกไหมครับ
ครับครับ
หกปีที่ผ่านมา พอเข้าปีที่เจ็ดเนี่ยครับมีใครมาแนะนำครูจุกครับ ว่า
เอา
หรือครูจุกรู้จักคู่หูมหัศจรรย์ได้อย่างไรครับ
คนแนะนำก็ประธานพิชิต
ประธานพิชิต
ประธานนิชิตนวลเจริญ
และเขามาแนะนำครูจุกได้อย่างไร
เขาว่าให้ลองดูลองลองลองใช้นี่ดูที่พี่
ครับ
มันน่าจะมันน่าจะดีขึ้นได้นะ
ฮะ
แต่ผมไม่เชื่อฮะ
อ่า
เพราะผมเชื่อใช้มาหลายยี่ห้อ <laughs> แล้วมันไม่ดี
อ่า
ท้ายที่สุดก็แกมาบ่อยมาบ่อยแล้วก็ลบเล้าอยู่บ่อยก็เลย <laughs> ลองดูสักที
อ่า
อ่าลองดูสักที
ครับ
แกก็ซื้อมาให้นะ
อ่า
อ่าซื้อมาให้ใช้
ซื้อมาเลย
ซื้อมาเลยซื้อมาเลย
โอ้ใจยะใจกว้างซะด้วยนะฮะ
ใส่ควางใส่ควาง
ความใจกว้างนี่ครับตอนที่ครูจุกใช้น่ะตอนนั้นน่ะเริ่มใช้เมื่อเดือนอะไรครับ
ประมาณเดือนมกราหลังปีใหม่
มกราปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่เดือนกรกฎา
ครับ
ก็หมายความว่าเราใช้ประมาณสัก หกเจ็ด เดือนแล้ว
ครับประมาณหกเดือนแล้ว
ตอนที่เดือนมกรานำมาใช้นั่น ใช้แบบที่เรียกกันว่าตอนนั้นมันเป็นลักษณะแบบไหนครับ ต้นมันกำลังเป็นอะไรยังไง
มันเหลือง
ใบเหลือง
มันอ่าใบมันใบเหลืองแล้วก็ต้นเป็นโรคทีนี้ผมก็ใช้ด้วย ด้วยการประหยัดก็คือฉีดรอบแรกสองรอบแรกนั้นก็คือ ใช้เฉพาะต้นที่เหลืองๆนะ
อ๋อ
เพราะเราจะใช้ทั้งหมดไม่ได้มันเปลือง
ครับ
ก็เลยใช้ใช้ใช้ดู
ครับ
ปรากฏพอพอพอใช้ดูแล้วมันก็เออใบใบมันดีขึ้น มันไม่เหลืองต่อมันเขียวขึ้นอะไรขึ้น
ครับ
แล้วพอครั้งที่สามที่สี่คือเราฉีดเจ็ดวันครั้งอยู่แล้ว
อ๋อ
ครั้งที่สามที่สี่เราก็เอาเอาทั่วเลยทีนี้ก็เลยเป็นที่มาเนี่ยที่ใช้อยู่
อืม เอาละครับ ตอนช่วงมกราเนี่ยนะครับก็หมายความว่าแก้ไขปัญหาเรื่องใบเหลือง
ครับ
เห็นอะไรแตกต่างบ้างครับก็คือหลังจากที่ใบเหลืองต้นโทรมขึ้นเนี่ยเราเห็นอะไรแตกต่างครับ
มันมันมันแตกยอดใหม่ แล้วก็มันใบมันเขียวขึ้น
ครับ
อ่าแตกยอดใหม่แล้วใบมันเขียวขึ้น
ครับ
คนผ่านไปผ่านมาเอ้ย ทำอะไรนะ ทำไมสวนนี้ไม่ค่อยมีต้นเหลืองเหลือง
อ๋อ
<laughs> ให้ให้ดูที่บางคนนี่เขาก็พูดกัน เยอะเย้ยอยู่เรื่อยอู้หมอนทองจริงนะนี่ <laughs> ที่นี่เพราะต้นมันเหลืองไง
อ๋อ คำว่าพูดคำว่าหมอนทองจริงๆเลย
อ่าหมอนทองจริงๆเลย
คือสีทองเหมือนกับเป็นสีเหลืองทั้งต้น
อ่าสีทองอ่าใช่ใช่ใช่
ซึ่งไม่เกี่ยวกับผลผลิตเลยไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับความเป็นไอ้เรื่องของสีในไอ้ลูกของมันถูกไหมครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่า อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
แต่การมาถากถางเราด้วยกันที่ว่า
อ่าอ่าอ่าใบเหลือจังเลยอ่าอ่าเหมือนตอนเหมือนหมอนทองเลย
ใบเหลืองจังเลยนะเหมือนเหมือนกับหมอนทองจริงๆเลย ดังนั้นครับพอเราต้นดีแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ในเดือนมกรากุมภาเนี่ยมันก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังจะ
ออกดอก
ออกดอก
อ่าอ่าออกดอกละ
แล้วเราใช้กับการออกดอกอย่างไรครับ
ผมใช้ปกตินะ ใช้เหมือนที่เขาแนะนำมาก็คือ
อัตราส่วนยังไงครับ
สองร้อยลิตร
ครับ
สองร้อยซีซี
ครับ
ยี่สิบยี่สิบช้อน
อ๋อ
ใช้แบบนั้นจนถึงทุกวันนี้เลย
สองน้ำสองร้อยลิตร
อ่า
ใช้ไคโตซานสองร้อยซีซี
ครับ
แล้วก็เวิลด์แพลนท์
ไอ้ ยี่สิบช้อน
ยี่สิบช้อน
ครับ
อันนี้เป็นปกติกี่วันครั้งครับ
ปกติ เจ็ดวัน
เจ็ดวันครั้งตอนช่วงเป็นดอกนั้นเราทำอย่างไรครับพ่นใต้ดอกพ่นใต้กิ่งอย่างไรครับ
พ่นหมดนะ
อ๋อพ่นทั้งต้นปกติ
พ่นหมดเลยไม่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 เลือกเลยว่าตรงไหนคือพ่นตั้งแต่โคนกลัวมันจะเป็นแผลพ่นหมดเลยฮะ
อ๋อพ่นลงดินด้วย
ลงดินด้วย
พ่นไปหมดเลยทั้งต้นนะ
พ่นพ่นหมดเลยพ่นหมดเลย
แล้วเราดอกมันเป็นยังไงครับพอถึงเวลาที่มันออกดอกแล้วอะ
มันก็ติดดีนะจนเราเอ๊ะมันจะตายต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อาจจะกลัวตรงนั้นด้วยซ้ำไป
กลัวด้วยไป
ครับ
พอมาติดดอกแล้วเนี่ยนะครับ มันติดเป็นผลเนี่ยเป็นยังไงครับหมายว่ามันติดเป็นผลเยอะไหมหลังจากที่ติดแล้วเนี่ยครับ
เยอะนะฮะ
ครับ
ติดติดผลเยอะ แล้วพอลูกเล็กๆมันก็แตกยอด
ลูกขนาดไหนครับ
ลูกเท่าเท่าไข่ไข่ไก่กระป๋องนมเนี่ย
กระป๋องนมเนี่ย ครับ
แล้วมันก็แตกยอดเต็มเลย
อืม
ปกติแตกยอดนี้มันก็ไม่น่าเหลือแล้วแหละช่างมันไม่เป็นไร เราเดี๋ยวเราก็พ่นไปเรื่อยๆพ่นไปเรื่อยๆปรากฏว่ามันมันไม่ได้
อ๋อ ครับ
มันไม่ได้ร่วงนะ
อ๋อ
ต้องไปตัดทิ้ง
อ๋อเหรอครับ
ต้องต้องตัดออก
อ๋อ
เราจะไว้ต้นหนึ่งสักกี่ลูกอะไรเนี่ย
อ๋อ
ให้ให้มันเหมาะกับต้นไอ้ต้นไหนโทรมๆก็ให้มันน้อยหน่อยอะไรเงี้ยต้องต้องตัดออกอืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับผมขอถามเลยกันแล้วกันว่า
อืม
ติดดอกดีติดผลดี
อ่าครับ
ต้นหนึ่งเนี่ยอายุของเราเจ็ดเรียกว่าเจ็ดปีก็ว่าได้หกปีกว่านะครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่หกปีกว่า
หกปีกว่าเนี่ย มันมีลักษณะที่ว่าต้นหนึ่งเนี่ยสักกี่ลูกกี่ผลครับ
ตอนนี้หกสิบมี
หกสิบลูก
แปดสิบมีครับ
แปดสิบลูก
มีครับ
ต่อต้นลูกหนึ่งสักกี่กิโลครับโดยเฉลี่ย
สี่กิโล
ลูกสี่กิโล
ครับ
ก็มาตรฐานเลยสิครับ
ครับ
โอ้โห นี่ครูจุกที่ทำได้ยังไงเนี่ย
ที่
แปลกใจไหมอ่ะ
มันก็แปลกใจอยู่นะมันก็แปลกใจอยู่
มีมีใครมาถามมีอะไรไหม
มีครับ
ใคร
เยอะเลยเยอะเลยคน
คนใกล้ชิดเราใช้ถามสุดคือใคร
คนที่ใกล้ชิดนี่ก็แฟนเราเนี่ย
เอาแฟนเราถามว่าไง
แฟนเราถาม ผมอะมาบอกเองผมบอกว่าเอ้ยนี่ทุเรียนเรานี่ ไม่เข้าเหมาแล้วแหละเพราะว่า เกือบ สองพัน ลูก ที่นับเล่นๆนะนับนับแบบว่าหลงหลงไปมั่งนับไอ้ชัดๆนะ
ครับ
เออ เพราะว่ามันพูดเกินไป
แล้วฮะ
<laughs> เออพอตัดรุ่นแรกอะ รุ่นแรกแกแกก็ไม่ค่อยได้ลงไปบ่อยหรอกพอตัดรุ่นแรก ได้ตันสี่ร้อย
ตัน ก็
ได้ได้ได้พันสี่ร้อยกิโล
พันสี่ร้อยกิโลนั่นคือครั้งแรกหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์
ใช่ใช่
ถูกไหมครับ ได้พันสี่ร้อยกิโล
ตัด ตัดเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย
ยี่สิบหกมิถุนาที่ผ่านมา
อ่าครับนั่นรุ่นแรก
ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโล
ครับ
แล้วที่เหลือล่ะครับที่คาดการไว้เหลือ
เกินเป้า
ครับ
ที่เหลือนี่น่าจะ มันเหลือประมาณพันห้าร้อยลูกก็ก็น่าจะสี่ห้าตันนะ
โอ้โห ถ้ารวมทั้งหมดแล้วประมาณ สี่ห้า ตัน
ครับ
จากเมื่อก่อนนี้ตรงที่ไม่เจอคู่มหัศจรรย์นี้
สี่ร้อยโล
สี่ร้อยโล
ครับ
เมื่อกี้ก็ตอนต้นก็ประมาณ สี่ร้อย สามร้อยโล
ครับครับครับ
ก็ถือว่าประมาณนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้เจอผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอไม่
สามร้อย สี่ร้อยโล
อ่า
ปัจจุบันนี้ขึ้นไปถึง สี่ตัน สี่พัน กิโลก็ว่าได้
ครับ ประมาณ
ว่าได้
ได้ได้อยู่แล้ว สี่พัน กิโล
ลักษณะทรงของลูกสีของผลผลิต นะครับเปลือกบางเปลือกหนามต่างๆเป็นอย่างไรครับ
น้ำก็ดี น้ำดีน้ำดีน้ำสวยน้ำสวย
หนามสวย อืม
น้ำสวยน้ำอะไรน้ำหยีอะไรที่เขาว่า
เออหนามหยีเขาเรียกกันอ๋อครับ
อ่า สวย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 
หนามหยีนะครับลูกมีน้ำหนักนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าลักษณะของเนื้อล่ะครับเนื้อของทุเรียน
อร่อย
เหรอฮะ
ครับ คนคนที่มาพักนี่ ได้กินหลายชุดแล้วนะ
อ๋อนี่ที่ทำรีสอร์ทด้วยครูทำรีสอร์ทด้วย
อ่าอ่าครับ
อ่าครับ
คนที่พักในรีสอร์ทก็เขาว่าอร่อยดี
สีของ
อร่อยมาก เหลืองเลยครับ
เหลืองสวยเลย
ครับสวยเลยครับ
ตรงตามสายพันธุ์เลย
ตรงตามสายพันธุ์
โอ้โห
ตอนนี้ไม่ไม่ได้บอกว่าใบเหลืองแล้ว
โอ้โหตอนนี้
<laughs> ใบ ใบ
หมอนทองตัวจริง
จากใบเหลืองมาเป็นเนื้อเหลืองแต่ใบเขียว
โอ้
<laughs> ใบเขียวแล้ว
โอ้เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าครับถ้าท่านกำลังได้ดูนะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับซึ่งครูจุกเนี่ยครับท่านเองนั้นนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วที่สำคัญคือท่านกำลังจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับยุคใหม่เนี่ยนะครับแล้วมันเป็นเรื่องของการที่เป็นอินทรีย์ปลอดเคมีต่างๆเนี่ยครูจุกอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้อง ที่กำลังชมคลิปนี้ครับอย่างไรในการที่จะใช้คู่หูมหัศจรรย์ที่ทำให้เปลี่ยนแปลงนะครับทั้งสภาพของต้นที่โทรมนะครับผลผลิตที่เคยไม่ได้ตามเป้าหมายแล้วก็มาเป็นตามเป้าหมายครูจุกช่วยบอกเพื่อนพ้องด้วยครับ
ครับผมก็อยากให้ให้เพื่อนที่ทำสวนน่ะนะ มาใช้ ใช้เลย เพราะว่าชุดหนึ่งก็มันไม่แพงเอาเอาไปใช้ดูผมเนี่ยใช้มาหกเดือนก็เห็นผลแบบเนี้ย ทีนี้ท่านก็ลอง ไปเปิดใจใช้ดู เมื่อใช้ดูแล้วก็ มันจะตอบโจทย์กับท่านไหมแล้วแล้วการทำงานของเราจะง่ายขึ้นเยอะไม่ต้องใช้ ใช้ยามาก แล้วไม่ต้องกังวลกับการเป็นโรคหรือว่าการการร่วงของผลผลิต ผมว่ามันมันมันโอเคอ่ะมันตอบโจทย์ขณะนี้นะมันตอบโจทย์ผมถ้าผมใช้ไปแบบต่อเนื่องถ้ามันยังตอบโจทย์ก็ โอเคเลยโอเคเลยแต่ขณะนี้ถามว่าพอใจไหมพอใจครับ
โอ้โห ถ้าในขณะนี้ถามว่าพอใจไหมพอใจครับนี่คือคุณครูนะครับที่ให้การดูแลให้วิชาความรู้แก่เด็กนะครับแล้วท่านก็สามารถจะบอกว่านี่คือการบอกไปเหมือนกับบอกว่าสิ่งที่ดีๆครูก็ช่วยบอกไปนะครับกับพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนการเกษตรวิสาหกิจยั่งยืนนั้นครับก็จะติดตามผลการทำงานอย่างนี้แหละครับกับผู้ใช้นะครับที่มีความสุขกับการใช้จริงนะครับแล้วก็สามารถพลิกชีวิตได้จริงผลผลิตนั้นก็ได้จริงนะครับตามที่ต้องการตามเป้าหมายบางครั้งเกินเป้าหมายด้วยซ้ำไปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูจุกเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้มา ความรู้แก่เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าทางด้านการเกษตรโอกาสหน้าครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะไปติดตามผลการทำงานของ เวิลด์แพลนท์ เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรต่อไปเพื่อความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้เราทั้งสองขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตร
เวิลด์แพลนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้